สวัสดีครับ ใครที่เป็นคอหนังจีนแบบผมนะครับ ก็คงจะได้รับข่าวที่ เศร้านะครับ คือคุณฉีเส้าเฉียนแกเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสาม ปีด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารนะครับ รู้ก่อนหน้านั้นเพียงไม่นานนะครับ และแกก็เสียชีวิตไปในวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานี่เอง แล้วในขณะที่เตรียมงานศพของแกเนี่ยภรรยาของแกคนที่สามเนี่ยก็เสียชีวิตลง เพราะว่ามีอาการหัวใจวาย นะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์ทั้งสองเคสนี้เลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมะเร็งหลอดอาหารทำไมมันถึงเสียชีวิตได้รวดเร็วขนาดนี้นะฮะแล้วภรรยาของเขาเนี่ย เป็นอาการแบบนั้นได้ยังไงนะทำไมถึงหัวใจวายวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความเสียใจกับ วงการหนังจีนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็คุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยในขณะที่แกเสียชีวิตอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะฮะแล้วถ้าใครติดตามหนังจีนเนี่ยก็เป็นที่โด่งดังมากนะครับ ข้อมูลเนี่ยหลายๆอย่างผมได้มาจากเว็บไซต์ของฮ่องกงนะครับ เอช เค ศูนย์ หนึ่ง มันสามารถให้แปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับในนั้นเนี่ยก็เขียนหลายเรื่องของเขาไว้เลยนะครับเพราะว่าของคุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยแกเป็นเพียงแค่หนึ่งในสองคนเท่านั้นที่เวลาไปกองถ่ายเนี่ยไม่ต้องเอาบทไปด้วย ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นนะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งทางเว็บไซต์เขายกย่องไว้มากๆก็คือคุณอูเม่งตา นะครับซึ่งก็เสียชีวิตไปด้วยมะเร็งตับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้ตอนอายุประมาณ เจ็ดสิบ นะ มีสองคนนี้แหละที่เป็นดาราที่ได้รับความเคารพนับถือจากหลายๆคน แล้วที่อีกอย่างหนึ่งเป็นมิตรภาพที่ผมเห็นว่ามีความสวยงามมากก็คือมิตรภาพกับโจซิงฉือนะครับถ้าใครไปอ่านเว็บไซต์ของฮ่องกงเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณ โจซิงฉือเนี่ยแกเด็กกว่าคุณฉีเส้าเฉียนมากเลยนะฮะแล้ว ตอนคุณฉีเส้าเฉียนดังตอนแรกเนี่ยแกก็เป็นคนที่มีน้ำใจกับหลายๆคนนะฮะมีใครมาแกก็เลี้ยงหมดนะครับรวมทั้งโจซิงฉือซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินนะครับแล้ว ก็เหมือนเป็นนักแสดงตัวเล็กๆนะฮะแต่คุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยแกก็เลี้ยงตลอดเวลานะ ผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย ชื่อเสียงของคุณฉีเส้าเฉียนแกมันเริ่มตกไปในยุคประมาณ เก้าสิบ นะแต่แกก็กลับมาดังอีกเพราะว่าโจซิงฉือนี่เรียกมาแสดงเป็นบทตัวร้ายนะตอนนั้นก็เลยดังขึ้นมาอีกนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย คือคุณฉีเส้าเฉียนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยรู้จักกับเด็กคนนี้มาก่อนทำไมมันถึงเรียกเรามาแสดงหนังเรื่องนี้นะ ไปไปมามาสุดท้ายรู้เรื่องครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณ โจซิงฉือเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการเลี้ยงอาหารเลี้ยงผับเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอะไรพวกนี้จากทางคุณฉีเส้าเฉียนนั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของ เรื่องที่สวยงามนะ ทีนี้ คุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยแกอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ไม่เคยตรวจร่างกายอะไรมาก่อนเท่าไหร่นะครับ แล้วแกเนี่ยก็เป็นคนที่ดื่มเหล้าพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีการสูบบุหรี่มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วปรากฏว่าไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารระยะท้ายและไปรักษาที่จีน ปรากฏว่าแป๊บเดียวเสียชีวิตเลยในวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ แล้ว น่าเศร้าไปกว่านั้น ภรรยาแกเนี่ย อายุห่างกับแก สามสิบ ปีนะ ภรรยาแกอายุ สี่สิบสาม ปีนะ เป็นแดนเซอร์นอกวงการ ตอนนี้เป็นภรรยาเป็นการแต่งงานครั้งที่สามของแกนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยนะ ภรรยาคนนี้ระหว่างจัดงานศพให้คุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย ผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของมะเร็งหลอดอาหารก่อนนะครับ มะเร็งหลอดอาหารเนี่ยมันไม่ได้เป็นมะเร็งที่เจอบ่อย แต่ว่ามันเจอแล้วมันตายง่ายมากเลยนะครับ โอกาสรอดเนี่ยในทางมะเร็งวิทยาเนี่ยเรามักจะเรียกว่าเป็น five year survival คือโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่รอดที่อายุ ที่ ห้า ปีหลังจากได้รับการวินิจฉัยเนี่ยของมะเร็งหลอดอาหารอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ที่เหลือคือ ไม่รอดนะถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลหลักๆก็คือมะเร็งหลอดอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาการในระยะแรก ถ้ามันมีอาการเนี่ย มันไปไกลแล้วครับ แล้วมะเร็งหลอดอาหารเนี่ยมันผ่าตัดยากมาก เหตุผลก็คือหลอดอาหารเราที่ต่อมาจากปากลงไปถึงกระเพาะเนี่ยมันอยู่ด้านหลังของทรวงอกเราครับ คือด้านหน้าเนี่ยจะมีหลอดลมอยู่ก่อน หลอดลม หัวใจและเส้นเลือด และหลังจากนั้นแหละถึงจะเป็นหลอดอาหาร นะครับ ดังนั้นเวลาที่จะผ่าตัดเนี่ยมันก็ต้องหาทางลัดเลาะเข้าไปข้างในจนได้ อาจจะต้องมีผ่าหลายๆที่พร้อมกันผ่าตรงคอ ผ่าตรงหน้าอก ผ่าตรงท้องสามที่แล้วก็พยายามดึงมันขึ้นมานะครับ มันก็เลยทำให้การผ่าตัดเนี่ยเป็นไปได้ยาก และที่สำคัญ โรคมะเร็งหลอดอาหารมักจะเจอในคนอายุเยอะนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยอายุประมาณ หกสิบแปด ปีที่ได้รับการวินิจฉัยนะครับ ในช่วงอายุประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ เนี่ยจะเป็นช่วงที่เจอมะเร็งหลอดอาหารเยอะที่สุด หกสิบแปด ปีเนี่ยเป็นอายุเฉลี่ย ซึ่งคุณ ฉีเส้าเฉียนเนี่ยเขาก็อายุ เจ็ดสิบสาม ปีก็ยังอยู่ในเรนจ์ตัวนี้อยู่นะฮะ แล้วแน่นอนว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ยการผ่าตัดมันก็ยากมากขึ้น เพราะว่าสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงเท่ากับคนอายุน้อย ถูกไหมฮะ นั้นนี่แหละเห็นผลที่ทำให้ มะเร็งหลอดอาหารมันถึงตายกันเยอะ แล้วก็เป็นฉับพลัน อาการของมันมีอะไรบ้าง ผมต้องบอกไว้ก่อน ระยะแรกเนี่ยไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้อาการของมันเนี่ยที่เจอบ่อยๆนะคือเริ่มมีกลืนอาหารแล้วติด ติดอยู่ตรงสักที่หนึ่งข้างในลึกๆเนี่ยหรือบางทีกลืนแล้วมันเจ็บนะฮะ เวลาที่กลืนแล้วติดเนี่ย คือไอ้รูหลอดอาหารเรามันต้องแคบลงไปนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดั้งเดิมนั่นแหละนะโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ สิบสาม มิลลิเมตรเนี่ยมันถึงจะเริ่มรู้สึกกลืนแล้วติด แต่ก่อนหน้านั้นตอนที่มันยังกว้างประมาณสอง สองเซนติเมตรอยู่ก็คือ ยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณมีมะเร็งอยู่นะแต่คุณกลืนได้ปกติครับ นี่นะ บางคนเนี่ยถ้ามะเร็งมันลุกลามไปมากกว่านั้นก็จะมีการไปกดโดนพวกเส้นประสาทบริเวณนั้นได้อาจจะเกิดการเสียงแหบได้นะฮะ อ่าเสียงแหบได้ บางคนมีเลือดออกเรื้อรังนะครับเลือดออกเรื้อรังเนี่ยมันจะไม่ใช่ออกทีเดียวเยอะๆแต่มันจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราเจอว่ามีปัญหาโลหิตจาง ดังนั้นถ้าเราตรวจเจอร่างกาย ในคนสูงอายุเนี่ยมีโลหิตจางเราจะต้องมีการส่องกล้องบางครั้งเนี่ยส่องกล้องทางลำไส้ใหญ่ก่อนถ้าไม่เจออะไรก็ต้องส่องกล้องด้านบนเพื่อจะดูว่ามีเลือดออกตรงบริเวณไหนเป็นมะเร็งอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับ นี่คือสิ่งที่เจอตามมา อีกอย่างที่เจอได้ก็คือเมื่อมะเร็งมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีการใช้พลังงานมากดังนั้นจึงมีน้ำหนักที่ลดลงมาได้นะครับ นะลดลงแบบผิดหูผิดตาเลยทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่น้ำหนักมันลงมาฮวบฮาบเองเลยนะฮะพวกนี้ก็เป็นอาการที่มะเร็งมันค่อนข้างที่จะลุกลามไปแล้วนะครับ พวกนี้คืออาการที่เราเจอได้ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะมีเลือดปนมากับอาหาร บางคนเนี่ยอาจจะมี รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปากเรามีกลิ่นเหม็นเหลือเกินเพราะว่า ทางเดินอาหารมันแคบลงพอเรากินอาหารแล้วมันไปค้างอยู่ตรงนั้นนานๆมันเหม็นมันเน่า เราก็เลยมีกลิ่นออกมาได้นะครับนี่ก็คือเป็นอาการที่เราเจอได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีอาการแปลว่ามัน น่าจะส่วนใหญ่สายไปแล้วนะครับ อะไรที่เป็นความเสี่ยงทำให้เกิดมะเร็งหลอดอาหาร ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามะเร็งหลอดอาหารเนี่ยมันมีได้หลายชนิดแต่สองชนิดหลักๆที่เราเจอบ่อยเนี่ย เกือบจะ เรียกว่าทั้งหมดของมะเร็งหลอดอาหารเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไอ้สองชนิดนี้ชนิดแรกเลยเรียกว่า squamous cell carcinoma อีกชนิดนึงเรียกว่า adenocarcinoma สองอย่างนี้เนี่ย มันมี ความเสี่ยงหรือปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามผมว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องแยกปัจจัยเสี่ยงเพราะว่า ไอ้สิ่งที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปเนี้ย มันก็ไม่ใช่เป็นของดีนะหรอกที่เราจะทำนะครับ อย่างแรก สิ่งที่เรากินเข้าไปก่อนครับ นะมันมีการศึกษาว่าถ้าเรากินพวกไนโตรซามีนซึ่งก็มีอยู่ในหลายๆอย่างนะพวกอาหารหมักดองนะฮะหรือปลาร้า หรือพวกเนื้อแดงบางอย่างที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะพวกดินประสิวเนี่ยทำให้มันแดงมากขึ้นพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเพิ่มขึ้นนะครับ คนที่กินผักเยอะเนี่ยจะโชคดีหน่อยนะมันจะลดโอกาสในการเกิดมะเร็งพวกนี้ได้ ความร้อนเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญมากแล้วก็มีงานศึกษาวิจัยไว้ด้วยนะครับ โดยเขาพบว่าความร้อนขนาด หกสิบ องศาเซลเซียส นะครับปริมาณเกิน เจ็ดร้อย ซีซี ต่อวัน สิบ ปีมีโอกาสเพิ่ม ความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีงานศึกษานะครับที่เขาติดตามคนไข้ไปทั้งหมด สิบ ปีนะแล้วก็คนไข้พวกนี้เขาจะดื่มชาร้อนนะแล้วก็เขามีวัดอุณหภูมิด้วยก็เจอว่าเนี่ยถ้าเกิดเกิน หกสิบ องศามากกว่า เจ็ดร้อย ซีซีต่อกันเนื่องกันเนี่ยเจอโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากนะครับนั้นถ้าท่านกินร้อนเนี่ยระวังไว้หน่อยนะฮะ วิธีการกินที่ดีที่สุดเนี่ยในนั้นเขามีวัดไว้ด้วยว่าถ้าเกิดเราทำชาร้อนใหม่ๆแล้วเทแล้วกินเลยภายในสองนาทีเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราวางทิ้งมันไว้ให้มันเย็นคือหลังจากหกนาทีเป็นต้นไปนะปลอดภัย งั้นถ้าท่านจะดื่มอะไรวางมันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับนะ วางทิ้งไว้เนี่ยหมายความว่าเราเทจากกาลงมาใส่ถ้วยก่อนนะครับไม่ใช่ไว้ในกาหกนาทีเพราะว่ากาเนี่ยมันพื้นที่ผิวน้อยกว่าถ้วยถูกไหมครับงั้นปริมาณมันเยอะแล้วพื้นที่ผิวมันน้อยมันก็ระเหยได้ยากความร้อนมันก็อัดอยู่ข้างในยังไงเทออกมามันก็ร้อนเหมือนเดิมแล้วนะครับดังนั้นหกนาทีนี่หมายความว่าเทลงถ้วยแล้ววางทิ้งไว้หกนาทีอันนี้คือปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยที่เป็นคนจีนที่เราเจอบ่อยๆว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารนะมันเป็นเพราะว่าเขา ดื่มจนชินเลยไม่รู้ว่ามันร้อน นะพอดื่มจนชินไม่รู้ว่าร้อนคุณกินเข้าไปอาจจะแบบอุ๊ยเฉยๆไม่เห็นเป็นอะไรแต่นี่แหละครับความเสี่ยงนะฮะ ต่อมา สูบบุหรี่ดื่มเหล้าสองอย่างนี้เนี่ยสุดยอดเสี่ยงเลยครับถ้าคุณสูบบุหรี่ดื่มเหล้าแล้วดื่มชาร้อนด้วยนะครับมีพฤติกรรมกินของหมักของดองเยอะๆเนี่ยอันนี้ หลายเท่าตัวนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะ คนที่เคยมีประวัติ ฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆเช่นกลืน น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะทำให้หลอดอาหารมีการบาดเจ็บไอ้การบาดเจ็บตรงนี้นี่แหละที่มีโอกาสทำให้เกิดเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้คนที่มีการฉายรังสีตรงบริเวณนี้นะครับตรงทรวงอกด้านนี้มันโดนหลอดอาหารก็มีโอกาสเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้เช่นกันนะครับ พวกนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งครับกรดไหลย้อน นะกรดไหลย้อนเนี่ยเหมือนที่ผมเคยเล่าไปมันจะสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองของหลอดอาหารโดยเฉพาะส่วนล่างได้นะครับหลอดอาหารนี่มันยาวประมาณสักฟุตหนึ่งนะฮะ มีตั้งแต่ส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างส่วนล่างเนี่ยกรดไหลย้อนมันจะมาโดนก่อนพอมาโดนก่อนมันจะทำให้เซลล์บริเวณนั้นเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นเราจะเรียกว่า Barrett's esophagus นะครับถ้ามีภาวะนี้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหลอดอาหารเพิ่มมากขึ้นอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะครับถ้าใครได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการส่องกล้องเพื่อตรวจซ้ำทำ biopsy และตรวจซ้ำว่ามันไม่เป็นมะเร็งนะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะแย่ได้ บางคนเนี่ยอาการแรกเริ่มของ มะเร็งหลอดอาหารคือการมีกรดไหลย้อนนี่แหละนะครับแล้วรักษาไม่ดีรักษาไม่ยอมหายสักทีนะครับมันเป็นซ้ำเป็นซากนะครับบางทีนั้นนั่นคือสิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องไปส่องกล้องดูแล้วว่ามันมีปัญหาอะไรมากไปกว่ากรดไหลย้อนธรรมดาหรือเปล่านะครับ แล้วกรดไหลย้อนนี่เป็นปัญหาที่เราเจอได้เยอะนะครับ คือยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหนังแข็งอ่านี่ก็จะกรดไหลย้อนได้ง่ายนะฮะคนที่มีภาวะแปลกๆบางอย่างนะครับเช่นหูรูดมันผิดปกตินี่ก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราเจอ ความอ้วน นี่ความอ้วนก็เป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งหลอดอาหารถ้าท่านไหนไม่ทราบนะครับก็ทราบไว้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้แหละครับที่ผมเห็นว่า ทุกท่านควรจะรู้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ Human Papilloma Virus หรือ เอช พี วี ที่ท่านเคยได้ยินเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนั่นแหละ นะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยโดยเฉพาะ เอช พี วี ชนิดที่ สิบหก กับ สิบแปด นะครับ ถ้ามันติดเข้าไปในหลอดอาหารแล้วแล้วก็มันมีโอกาสทำให้ท่านเกิดมะเร็งหลอดอาหารเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วมันติดมาตรงนั้นได้ยังไงล่ะ ท่านก็ต้องลองดูถ้าท่านเป็นคนที่ มีเพศสัมพันธ์โดยการใช้ปากเนี่ยเชื้อมันก็มาทางนั้นได้ครับ มันมาทางนั้นมันก็เป็นมะเร็งช่องปากมะเร็งหลังโพรงจมูกลงไปจนถึงข้างล่างก็เป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ดังนั้นเนี่ยก่อนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดท่านได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันอย่างน้อยมันกันในพวกนี้ได้บ้างแล้วแหละครับนะ มันก็เลยมีคำแนะนำว่าเดี๋ยวนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายควรจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับมันไม่ได้ป้องกันแค่มะเร็งปากมดลูกได้นะมันยังป้องกันมะเร็งช่องปากมะเร็งหลอดอาหาร และสำหรับถ้าเป็นชายรักชายก็ป้องกันมะเร็งทางทวารหนักได้อีกต่างหากนะครับดังนั้นแนะนำว่าฉีดดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ อ่าพวกนี้คือความเสี่ยงต่างๆที่ผม อ่าที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะเจอบ่อยๆนะแต่มันจะมีความเสี่ยงบางอย่าง ที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยมันเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นโรคที่เรียกว่า Peutz-Jeghers disease นะครับ Peutz-Jeghers เนี่ยคือมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอได้คือมันจะมีกระสีเข้มๆสีน้ำตาลนะเต็มปากไปหมดเลยตรงริมฝีปากตรงนี้หรือมองไปข้างในก็จะเห็นพวกนี้เนี่ยต้องไปหาหมอทางเดินอาหารเพราะว่ามันจะมีมะเร็งได้ตลอดทางเดินอาหารที่จำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองนะครับ อีกโรคหนึ่งชื่อโรค Cowden Syndrome นะพวกนี้ก็จะเป็นการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่งชื่อว่า พี เท็น นะพวกนี้ก็ต้องไปปรึกษาหมอทางด้านพันธุกรรมถ้าใครเป็นโรคพวกนี้ก็ต้องให้มีการตรวจละเอียดเพิ่มเติมว่าไม่มีมะเร็งอะไรอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามานะครับ โรคไทโรซิสไทโรซิสเนี่ยมันจะเป็นโรคที่มี ผิวหนังที่มือและเท้าหนาแห้งและแตกคนพวกนี้ มันจะมีปัญหามากเลยคือ เกิดโอกาสในการเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้สูงมากนะครับอืม ตัวนี้แหละไทโรซิสเนี่ยแหละนะฮะมันมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า Howell Evans Syndrome นะ Howell Evans Syndrome ก็คือไทโรซิสเนี่ยโรคเดียวกันนะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้มันจะเป็นจากพันธุกรรมซึ่ง ถ้าใครเป็นก็ถือว่าโชคร้ายนะ เราต้องมีการไปตรวจคัดกรองเป็นพิเศษนะ ทีนี้สมมุติว่า เรามีอาการสงสัยเราหลีกเลี่ยงทุกอย่างแล้วนะครับแล้วมันมีการตรวจคัดกรองอะไรไหมว่าเราเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีไหนที่ใช้ในการตรวจคัดกรองมะเร็งหลอดอาหารนะครับก็คือ ท่านเนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเมื่อกี้เนี่ยอย่าดื่มเหล้าอย่าสูบบุหรี่ ไม่อ้วนถ้าเป็นกรดไหลย้อนรีบรักษานะครับทานอาหารที่มีกากใยสูงนะครับลดอาหารกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับกลุ่มที่มีไนโตรซามีนนะฮะอีกอย่างนึงที่เมื่อกี้ลืมพูดก็คือถ้าพวกอาหารที่มันมีเชื้อราขึ้นน่ะเช่นพริกแห้งนะครับถั่วแห้งๆแล้วมันปล่อยให้ชื้นนะมันจะมีเชื้อราขึ้นแล้วเกิดอะฟลาท็อกซินไอตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ท่านมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้เช่นกันนะครับ ที่เหลือคือเราต้องพึ่งอาการเมื่อกี้แล้วนะครับโอเคผมบอกว่าบางคนไม่มีอาการเราตรวจไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีอาการก็ต้องรีบไปตรวจตั้งแต่แรกอย่าคิดว่ามันปกตินะครับยิ่งเฉพาะถ้าท่านอายุเยอะขึ้นอันนี้รีบตรวจเลยนะครับเพราะว่ามันมันถ้าเป็นระยะแรกเนี่ยมันยังพอตัดได้นะครับ การผ่าตัด มะเร็งหลอดอาหารเป็นการผ่าตัดที่ยากมากๆยากมากๆเลยนะฮะแล้วบางกรณีนะ คือมันผ่าแล้วอะ มันมีผลข้างเคียงตามมาเต็มไปหมดเลยไม่ใช่ผ่าแล้วหายแล้วจบนะฮะ บางคนเนี่ยต้องมีการเจาะคอไว้ตลอดชีวิตปิดไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเขาตัดเฉพาะหลอดอาหารไม่ได้บางทีมะเร็งมันกระจายออกไปนอกหลอดอาหารก็ต้องไปตัดมันออกให้หมดนะครับแต่บางทีมันตัดไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลอดอาหารส่วนบางส่วนเนี่ยมันอยู่ติดกับเส้นเลือดมันตัดเส้นเลือดไม่ได้ครับไม่งั้นก็ตายสิครับถูกไหมฮะตัดปอดก็ตัดไม่ได้เหมือนกันมันอยู่ตรงนั้นหมดเลย นะครับมันก็เลยไม่สามารถเอาออกไปได้หมด ก็เลยจำเป็นจะต้องไปพึ่งพวกเคมีบำบัดหรือเดี๋ยวนี้เรามีภูมิคุ้มกันบำบัดนะก็ต้องใช้พวกนั้นเป็นหลักในการรักษานะครับ นี่แหละเป็นเรื่องของมะเร็งหลอดอาหารเท่าที่ผมพอจะรวบรวมให้ทุกท่านเข้าใจได้นะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาเรื่องของภรรยาของ เขาบ้างนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีในขณะที่จัดงานศพเนี่ยหัวใจวายเสียชีวิต อันนี้ผมบอกได้เลยนะ ถ้าอายุน้อยขนาดนี้แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรคที่เราเรียกว่า broken heart syndrome หรือโรคอาการอกหักนะครับมีภาษาเท่ๆคำหนึ่งนะครับว่าเป็น catecholamine induced cardiomyopathy นะครับหรือ stress related cardiomyopathy ภาษาญี่ปุ่นก็จะมีเรียกว่า หัวใจไหปลาหมึกทาโกซูโบะซึ่งจริงๆโรคนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ แต่เหตุนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเกิดความเครียดไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์หรือทางร่างกายมากๆมันจะหลั่งสารกลุ่มที่เรียกว่าแคทโคลามีนขึ้นมาสารแคทโคลามีนเนี่ยฟังแล้วให้ชื่อเราอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าผมบอกว่าอะดรีนาลีนล่ะ อ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินหุ้ยอะดรีนาลีนหลั่งตื่นเต้นนะครับมีแรงเราต้องวิ่งมาราธอนอะไรอะดรีนาลีนออกมานะครับตกใจอะดรีนาลีนหลั่ง แคทโคลามีนเนี่ยมันเป็นสารกลุ่มหนึ่งอะดรีนาลีนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือนอร์อะดรีนาลีนไอ้พวกสองตัวนี้แหละถ้ามันออกมาทีเดียวเยอะๆเลยเนี่ยมันจะทำให้หัวใจทำงานไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวใจก็คือ ตรง หัวใจเนี่ยห้องล่างซ้ายซึ่งเป็นห้องหลักเลยในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย ตรง ส่วนปลายของมันมันจะป่องออกนะครับ แต่ตรง ฐานมันจะแคบนะ อันเนี้ยมันจะรูปร่างเหมือนไหปลาหมึกนะครับ ไหปลาหมึกของญี่ปุ่นที่เขาไว้จับปลาหมึกนี่แหละนะฮะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการบีบตัวของหัวใจเนี่ยมันจะลดลงอย่างมากและในบางคนเนี่ยความดันตกจนกระทั่งช็อกและเสียชีวิตได้ทันทีเลย นะครับ โรคนี้เนี่ย หลายครั้งนะมันมักจะหายเองได้ เราแค่ต้องรักษาประคับประคองเท่านั้นแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดอาการช็อกขึ้นมาจริงๆก็คือความดันตกจริงๆขณะที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถรับไม่ไม่ได้รับเลือดเพียงพอเพราะว่าหัวใจมันบีบออกไปไม่ได้แล้วอันนี้อัตราการตายจะสูงขึ้นทันที อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสียชีวิตถ้าเกิดมีความดันตกแล้วและรักษาไม่ดีนะ ทีนี้ ถ้าเป็นสำหรับหมอที่เข้ามาฟังผมไม่ได้ไม่ใช่หมอหัวใจนะครับแต่อย่างน้อยผมก็เคยดูแลเคสแบบนี้ใน ไอ ซี ยู มาก่อน อ่าสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ โรคโรคนี้รักษา ไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะครับประการแรก ถ้าเกิดว่า เราตรวจออกมาแล้วนะครับลักษณะเข้าได้กับโรค Broken Heart Syndrome โอเค clinical จบเลยแต่มันจะมีบางคนที่เฮ้ยทำไมตรวจออกมาแล้วมันเหมือนกับเส้นเลือดหัวใจตีบเลยนะครับเหมือนเส้นเลือดหัวใจตีบเวลาที่เราทำอัลตราซาวด์หัวใจหรือที่เราเรียกว่า echocardiogram เนี่ยลักษณะมันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงกับโรค Broken Heart Syndrome แบบเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามสองภาวะนี้มันคาบเกี่ยวกันได้มันหมายความว่าอะไร หมายความว่า Broken Heart Syndrome บางทีอัลตราซาวด์ออกมาแล้วเหมือนกับเส้นเลือดหัวใจผิดปกติก็ได้แบบนั้นต้องรีบไปสวนหัวใจนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้นะครับสองอย่างมันคาบเกี่ยวกันได้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยออกมาเราดู อี เค จี ทำอัลตราซาวด์หัวใจแล้วเฮ้ยมันออกมานี่มันไม่ใช่ Broken Heart Syndrome หรอก อ่ามันเป็นได้อยู่ดีครับนะลักษณะมันเหมือนกันได้นะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าเมื่อไหร่เกิดการช็อกก็คือความดันตกแล้วล่ะก็คุณต้องรู้เพิ่มขึ้นอีกหมายความว่าคุณจะต้องรีบทำอัลตราซาวด์หัวใจซ้ำ ถามว่าทำไปทำไม เพราะว่าการรักษามันไม่เหมือนกันเลยถ้าคุณเจอสิ่งต่อไปนี้ สิ่งแรกนะครับ ที่เราต้องดูก็คือ ภาวะการอุดกั้น ของห้องหัวใจล่างซ้าย ที่เราเรียกว่า left ventricular outflow tract obstruction นะครับ ถ้ามันอุดกั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะ เราต้องให้ยาไปชะลอการเต้นของหัวใจ หรือยากลุ่ม beta blocker ถ้าให้เราไม่ได้ผล เราต้องให้ดาให้ยาไปบีบเส้นเลือดนะครับ เพื่อเพิ่มความดันโลหิต ยากลุ่มนี้ก็คือ phenylephrine นะครับ phenylephrine ที่มันเพิ่งมีดราม่าไปในสภาไม่นานนี้แหละที่บอกว่าเออไม่เป็นใช้ยายา ยาแก้คัดจมูกนะครับ ตัวนี้นี่แหละปกติเรามาฉีดเข้าเส้นเลือดครับ เพื่อที่จะเพิ่มความดันโลหิต อันนี้ในกรณีที่มีการอุดกั้นของ left ventricle นะหรือว่าหัวใจห้องล่างซ้ายนะ มันจะเหมือนอีกโรคหนึ่งเลย โรคที่เราเรียกว่า hypertrophic obstructive cardiomyopathy หรือ HOCM นะครับ แล้วมันก็จะมีสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอ อันนี้จะเป็นเป็นศัพท์ทางแพทย์นิดหนึ่งนะครับ ผมจะพูดให้ฟังเฉยๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็ข้ามไปก่อนนะครับ ในภาวะนี้เราจะเจอได้เหมือนกันคือ SAM SAM Systolic Anterior Motion of Mitral Valve นะครับ คือลักษณะของลิ้นไมตรัลเนี่ยมันจะป่องมาข้างหน้าได้นะฮะ ไอเนี้ยคือเจอในปกติเราเจอในภาวะ HOCM ได้ แต่เราก็เจอในภาวะ นี่ได้เหมือนกัน นี่เราก็เจอในภาวะที่เป็น broken heart syndrome ได้เช่นกัน แล้วถ้ามีภาวะนี้รักษาเหมือนกันครับ เราต้องให้ beta blocker ทำให้หัวใจเต้นช้าลง และให้ยาเพิ่มความดันโลหิตถ้าความดันโลหิตไม่ดีขึ้น ซึ่งแตกต่างจากความเข้าใจของหลายคน บางคนบอก เฮ้ย ถ้าความดันตกเราให้ beta blocker ไม่ได้ ถ้าความดันตกปุ๊บให้ beta blocker มันไม่ยิ่งตกก็ไปใหญ่เหรอ ไม่ครับ นี่เป็นกรณีพิเศษของมัน เราถึงต้องทำอัลตราซาวด์ซ้ำไงครับ แต่ถ้าทำอัลตราซาวด์มาแล้วไม่พบว่ามีภาวะการอุดกั้นของ ตัวหัวใจห้องล่างซ้าย วิธีการรักษาแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่าเราต้องให้ยาไปเพิ่มการบีบตัวของหัวใจ เช่นโดบิวทามีนอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าเราทำกลับกันล่ะ เราเอาโดบิวทามีนไปให้กรณีที่มีการอุดกั้นของหัวใจคุณตายครับ ตายเลยนะ ดังนั้นเนี่ยสองอันเนี้ยถึงมันเป็นเป็นโรคเดียวกัน แต่ลักษณะมันไม่เหมือนกัน การรักษาคนละทางกันเลย ถ้าคุณเอาทางการรักษาเนี่ยสลับกันนะ คนไข้ไม่รอด อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบตรงนี้ หมอมือใหม่หลายคนก็พลาดกันตรงนี้นี่แหละนะครับ คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่เป็นไรหรอก เราให้ยาไปกระตุ้นหัวใจเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้น มันไม่ดีขึ้นครับนะฮะ แล้วบางทีถ้าช็อกแย่ๆมากๆเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษหลายๆ อย่าง เช่นตรงนี้ถ้าไม่ใช่หมอก็ฟังเล่นๆแล้วกันนะครับ เช่น ไอ เอ บี พี Impella หรือทำ ECMO หรืออะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้แล้วเราก็รอเวลามันจะค่อยๆดีขึ้นของมันเองนะฮะ อืม ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ และบางคนนะ เมื่อกี้เราบอกว่าหัวใจเนี่ยมันห้องล่างซ้ายมันป่องออกใช่ไหม บางทีมันเกิดลิ่มเลือดอยู่ในนั้นด้วยแฮะ เออ ไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยน่ากลัวมากเพราะว่ามันสามารถหลุดไปไหนได้ สมองหลุดไปปุ๊บจบเลย bye bye เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคอยอัลตราซาวด์อยู่เสมอ ถ้าเกิดว่ามีปัญหานั้นเราจำเป็นจะต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดตั้งแต่แรก ถ้าเราเริ่มเห็นเฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ค่อยเดิน อันนั้นอะเริ่มละนะครับ เราอาจจะต้องรีบปรึกษาหมอหัวใจ เพราะว่าเราต้องให้ยาพวกนี้ ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเรื่องขึ้นมานะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจที่ ภรรยาคุณฉีเส้าเฉียนเนี่ย เขา เสียนะครับจากน่าจะเป็นจากโรคนี้นะนะครับ มันมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ย ถึงเราวินิจฉัยได้มันก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับ และอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้มันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งบางคนก็ไม่ทราบเลยนะครับว่ามีรายละเอียดแบบนี้อาจจะให้ยาผิดกลุ่มก็ได้นะครับ อาจจะไปให้ยากลุ่มโดบิวทามีนเมื่อตะกี้เนี่ยแต่ว่าคนไข้มีปัญหาทางด้านการอุดกั้นของตัวห้องหัวใจล่างซ้าย มันก็เลยมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับ อ่ะงั้นสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับคอหนังจีนทุกคนแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีลูกนะฮะ คุณฉีเส้าเฉียนเนี่ยคือแกมีลูกกับภรรยาคนแรกด้วยนะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีละ ภรรยาคนสุดท้ายเนี่ยมีมีลูกสองคน คนหนึ่งก็อายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ อีกคนหนึ่งอายุ สิบเก้า มั้งนะฮะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปเนาะ วันนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ผมให้ความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ทั้งในกรณีของ ตัวมะเร็งหลอดอาหารเอง แล้วก็เรื่องของ Broken Heart Syndrome ซึ่งจริงๆผมเคยพูดไปแล้วแหละ นานมาแล้วต้องลองย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ